น่ารักมาก ผมมาเอสพลานาดบ่อยมาก แต่ไม่มีวันไหนที่จะมีชีวิตชีวาเท่านี้ ขอต้อนรับทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ เข้าสู่งานแถลงข่าว การเปิดอัลบั้มแรกในชีวิตของ 8 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 ครับ กรี๊ดลงมาเพียงยอดฮาวชื่อนั่นเองนะครับผม และโตโน่ล่ะโตโน่เพลงอะไร ถูกต้องเพลงนิยายนะครับ เซนล่ะเซนล่ะ พิมพ์คำว่ารักไว้ไม่กล้า ปาดคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้ถูกต้องไป
ใจที่เป็นฟ้าแต่ฟ้าที่ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นที่มีที่ว่างมากมายที่พอให้ใจ ดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันไม่ท้อเพียงได้แค่ที่เราเป็น จะเป็นใครเรื่องราวที่ในใจมันฝันจะทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้ที่สุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นมาคงใจฝ่าฟัน
เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไกลกว่า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว แม้ต่างความคิด ชีวิตจะไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกลา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าที่อยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้ที่หนักหนาเพียงใดที่จะรับฟัง จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
และนี่คือ8คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ อย่าหายข้างบนอย่าหาย สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนโอ้โหยินดีด้วยนะครับกับวันนี้อัลบั้มแรกในชีวิตของทุกคนนะฮะโอ้โห นี่ว่าไหมราศีจับนะจ๊ะ สตาร์ขึ้นนะจ๊ะเอ้าตรงนี้อย่าเบียดมากนะครับเดี๋ยวคุณป้าไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะ พูดถึงเพลงในอัลบั้มนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ย เนื้อหาว่ายังไงเนื้อหาว่ายังไง
ค่ะสำหรับเพลงเกรซนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามรายการ The Star 6มาตลอดก็จะได้เห็นว่าเกรซอาจจะโดนว่าโดนติหรือว่าอาจจะเป็นแบบผู้ต้องหาของใครหลาย ๆ คนค่ะ
ถูก
แต่ว่าตามเนื้อหาในเพลงเนี่ย
อ่าฮะ
คือเกรซเนี่ยเจอพี่ชายคนนึงแล้วเขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาของเกรซค่ะ
คือโดนใจว่างั้น
ใช่ค่ะเกรซก็เลยต้องจับเขามาเป็นผู้ต้องหาของเกรซ
อ่าฮะ โอเคเป็นอันว่าเคลียร์เป็นอันว่าเคลียร์เก่งเองหมอเก่งบ้างสลังวายโย สวัสดีครับ เพลงของเก่งเป็นเพลงอะไรครับชื่อว่าเพลงอะไรเนื้อหาเป็นยังไง
เพลงของผมนะครับ ชื่อเพลงปากเก่งนะครับ
อ่า ปากเก่งนะจ๊ะ อ่าฮะเนื้อหาเป็นยังไง
เนื้อหาก็จะเป็นแบบ เป็นผู้ชายครับที่แบบพูดจาแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนกับแบบคือผมแต่งมาจากตัวผม
ครับ อ่าฮะ พูดจาตรงไปตรงมา
แบบขวานผ่าซากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะแต่พอเรื่องหญิงปุ๊บ